เว้ยนะครับ ผมมาเล่นเกมที่ต่อแล้ว ครั้งที่สอง จะเล่นให้เป็นมือโปรเลยมา ยังไม่ซื้อไอ้พวกดีเลยนะเดี๋ยวซื้อที่หลังแล้วกัน เอาปืนเดิม จอห์นวิก แมว แมว ก็มาเด้โถ่เว้ย2 สัปดาห์เนี่ยผมจะไปสัก ประมาณ 25 พฤศจิกาผมจะไปดูหนังในโรงหนังครับ ดับ อสูรไอปีศาจอสูรจำไม่ชื่อไม่ได้แต่ผมจะดูเพราะผมดูซีรีส์ของมาแล้ว ติดใจ ใช่ติดใจวันที่25ผมจะเก็บตังค์ไปดูกับพี่ผมมั้งพี่เลยพี่หรือพ่อผมไปส่ง ที่ราชบุรีใจกลางราชบุรี ใช่เพราะอยู่เป็นคนราชบุรี อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี ใช่อยู่ใกล้ๆกรุงเทพแหละ ผมอาจจะไปกินไอ้นี่ไม่ได้ ไอ้ที่เป็นอะไรของ LL อ่ะ ใช่จะกินแล้วเกินได้ไปไม่ได้ ผมเคยไปกรุงเทพครั้งหนึ่งนะ ที่ผมเขียนในไลฟ์บอกว่าไม่เคยไปผมนี่ผมต้องขอโทษผิดนะเคยไปครั้งหนึ่งตอนที่ไป 2 ครั้ง ไปตอนผ่านไปกรุงชลบุรีไป หาพี่ผมไปรับเป็นทหารที่ชลบุรี 2ผมไปไหว้รัชกาลที่9ตอนที่เขาสวรรคต ใช่
We need to protect the biohazard container.
มาแล้ว
Secure the room.
โอเคไป <laughs> ตอนที่ผมเล่นไปผมลืมถ่ายอะไรไว้เลยเมื่อวาน ฝรั่งมันเปิดเพลงรู้
OpFor located the biohazard container.
แต่ลิขสิทธิ์เต็ม หัว
10 seconds. 5 seconds. OpFor drone has located the biohazard container.
Cam in position.
Setting barricade!
Camera activated.
แอบก่อนแอบก่อน รอก่อนรอก่อน เฮ้ยเพื่อนเพื่อนโดนเพื่อนโดนข้างบน ชิบหายเพื่อนกู โอเค นี่แหละ เออโดน ปิดพื้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงจะเล่นอะไรมึงเนี่ย มึงก็อยู่ตรงนั้นแหละ เฮ้ยกูโดนแดก นี่ สัตว์ มึงตัวทีกูตายเลย เป็นดูกล้องก่อน ตึ๊บ ทางนี้ไม่มี ดูเพื่อนดีกว่างั้นอ่ะ
Op 4 is securing the container.
เอาอีกตัวหนึ่งอ่ะ ยิง เออสวย
Hostiles from securing the container.
โอ้ย เพื่อนแม่งเลือดยังเต็มเลยคนนะ เฮ้ย โอ้ตกใจเหี้ยระเบิด เฮ้ยนั่นไม่ใช่เหรอ
One Op 4 remaining.
อ้าวเหลือตัวเดียวละ ไอตัวนั้นเปล่า มึงผ่านนั่นไม่ศพเหรอ กูไม่ได้กูยังนักกูยังกลัวเลยนะ
Down to 15 seconds.
อีก13 12 11
10 seconds to go.
มันมี เสียหัวใจเหรอ
5 seconds to go.
ไอคนป้องกันจะง่ายหน่อย ชนะเฉย
Op 4 failed to secure the container in time. Mission success.
เห็นไหนมีการยิงเล่นด้วย ทำไมคนนี้ล่ะ เอ้า เปลี่ยนสลับข้างเอายังไม่เปลี่ยน ยังไม่เปลี่ยนคนเดิมมาละ โอเคไปพร้อม มีอยู่ตัวเดียวอะ นั่นแหละ การนี้จะไม่ตายเลยอะ นี่คือเขาลูกเสือ แล้วก็นั่งรอแล้วก็ดูเฟซดีกว่า กูไม่บอกเฟซกูหรอกเฟซชื่ออะไร อยากรู้ก็แอดอีเมลมาแล้วกันเดี๋ยวบอกอีเมลให้แล้วกัน ตอนอยู่ใต้ล่างคลิป แต่ต่อเหมือนเดิม แต่รูปภาพก็รูปภาพเดิน ใช่แต่เขียนเป็นครั้งที่สอง แล้วให้จะไปดูคลิปกูนะ เบอร์หรือบอกไปจะเล่น
We need to protect the biohazard container.
LL ในโทรศัพท์โดยใช้ในคอม
Secure the room.
ห้องน้ำปิดแม่งเลย ปึ้งปึ้ง ปึ้ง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  โอเค
10 seconds left.
ยิง
Down to 5 seconds. Op 4 hasn't found the biohazard container.
พร้อมแล้วไป
They will attempt to locate it during the assault.
นี่แม่มึงอะ ตกใจหมด เฮียเฮียอะไร เอาชิบหาย เราขังไว้เลยเหรอ เพจ เราไม่แค่จุดนี้จุดเดียวใช่ไหม โอเค นี่ครับพี่ผมทหารใหม่ครับ พอละ ดูข้างล่างกัน ชิบหาย กูไม่รับหรอกไอ้สัตว์ กูตัวไหนวะ แล้วกูลืมไปก็ตัวไหนอะกูเปลี่ยนภาษาปั๊บมันเป็นอย่างนี้เลย แหมสัตว์ ไม่ออกอ่ะเอาดิกูไม่ออกอ่ะ
Op 4 last standing.
สวย บุกไปละ สวย
4 eliminated. Mission successful.
กูไม่ทำเหี้ยเลย โอ้โหแม่งโหดจัดเลยโห skin ปืนก็มีด้วย อ้าวชิบหายทีมันออกจากเกม เราเสียเปรียบเขาเสียเปรียบ อะไรวะ แล้วก็ตัวไหนเมื่อกี้อ่ะ อ้าวชิบหายปืนนี้ ตัวนี้ดีกว่า โอเคพอไป หนึ่งปืนพกเอาปืนพก อันนี้ดีกว่า ไปพร้อม
Find the biohazard container location.
ผมเตรียมตัวและรอแก้สูตรเลยนะ รอแก้ศูนย์ เตรียมตัวรอแก้ศูนย์ด้วย ตอนนี้มีอะไร แม่งอ่ะ
Nicely done. The biohazard container has been located.
น้องไงนะ มึงเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก็ดีก็จบไปแล้ว ไอ้น่ะไอ้ผอพึ่งอ่ะเป็นตัว แซดอ่ะกูจะไม่ว่าหรอก มึงเปลี่ยนอย่างเงี้ยแล้วกูจะรู้ได้ไงเนี่ย โอ้ยส้นตีน
5 seconds to go.
กูฆ่าตะถุงแป๊บนึง
Biohazard container located. Proceed to its location.
แม่งอ่ะแมว อีนี้จะไปที่อินเดียนะจ๊ะนายจ๋า แป๊บนึง เสียงคุณนะ
Got it.
เราไป go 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 เอาทีมนั้นออกอีก ออกทำไมวะ มีโปรเหรอทีมกู เฮ้ยแม่มึงอะ ไอ้เหี้ย ยัดแม่งเลย เออแม่มึงอะ สวย
Op 4 neutralized.
กูตายไม่เสียเปล่า
Successful.
เขายิงกันมันเลยกูไม่ได้ยิงใครเลย จะได้เฉย ไม่ทำ กูไม่ได้ส้มตีนเลย กูปืนทองไอ้เหี้ยปืนทอง รวย ไม่โดนด่าเยอะ มาเวลสี่โอ้โหหาแล้วเว้ย ว้าว หาแล้ว ว้าวยาฮู ตัง284มึงจะมาทำไมกูได้ซื้อตัวอื่นนะโอ้ย โอเคครับมันจะแค่นี้แหละขี้เกียจไม่มีอะไรเกมเล่นต่อไปผมจะเก็บตังค์ซื้อ Far Cry แล้วกัน Far Cry 4มั้ง800กว่าบาทเดี๋ยวผมจะซื้อมาแล้วก็ลองเล่นดูนะครับ ไม่เชื่อได้ไหมครับคลิปหน้าผมจะเล่นเกมนี้เหมือนเดิมเลยเล่นเกม War Thunder นะครับ ถ้าอยู่ในเกมอะไรที่ผม ไอ เปิดตัวของไออิมรวยรุ่นอ่ะกูเองก็แหละ ถ้าใครจะให้ผมลงคลิปอะไรยกเว้น Battlefield 5 Battlefield 5 ผมเข้าไม่ได้ โอเคครับที่นี่แหละไว้เจอกันใหม่ หมามาแล้วโอเคครับบาย